Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you.
เย้สวัสดีครับ วันนี้ part นี้ผมจะมาทำ ฟาร์มสัตว์หรือฟาร์มแกะนะฮะ สิ่งแรกนั่นคือ ไม้ จะไปทำรั้วเอาไม้เยอะๆเลยไม้ ทำไม้ เอาไม้ไปทำรั้วไปแปรรูป ต้องมีไม้เยอะๆมันถึงทำได้นะครับ ไม่ ต้นไม้กวนตีน สงสัยต้องมีดินเพิ่มไหม เจอต้นไม้กวนตีน ไม่ไหวไม่ไหว ชาลีบาเก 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 จิบเปะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าครึ่งของวันศุกร์นะครับ จะสังเกตว่าเสียงผมเนี่ย มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่แต่ว่าใจมันรัก ไม่คม ตัดไม้ต่อ เจอต้นไม้กวนตีนแม่งเซ็ง เซ็งเซ็งเซ็งอาลีบายอาลีบายเย่ เย่ ต้นไม้เยอะๆเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ไหนวะ เจอเฮลิคอปเตอร์ อุ้ย เจอเฮลิคอปเตอร์แม่ง รู้เนี่ย Minecraft มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอ มีแยกสาขาด้วย เราต้องการไม้เยอะๆ แล้วก็ ข้าวนะ ข้าว เฮ้ยซอมบี้เสียงมันเยอะจังวะ ตัวมันเดี๋ยวค่อย ตัดทีหลังกัน จ้าจ้าจีจ้าจ้าจ้า แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เย่ ตกมาเยอะๆตกมาเยอะๆ เดี๋ยวไปปลูกบนเขามั่งดีกว่า ไม้แค่นี้ก็จะทำได้แล้วนะ พอละ ปลูกไว้เยอะๆจะได้อุดมสมบูรณ์ มันปลูกขอบๆมันจะโตไหมวะเนี่ย โอเค เรียบร้อย ไม้เราก็มีเยอะพอสมควร ไปลูกมาหนึ่ง ทำเป็นรั้ว นี่ เฟนซ์นี่ เยอะๆเลย ทำเป็นฟาร์มขนาดใหญ่ ต้องเก็บพื้นที่ด้วยนี่หว่า พื้นที่จะเอายังไงดีวะ คิดไม่ออก รู้แล้ว มันต้องมีแรงบันดาลใจ ต้องมีแรงบันดาลใจ ต้องหาแรงบันดาลใจ พอ พื้นที่ ตรงนี้ก็มีนี่หว่า จะสังเกตได้ว่าโคเยอะฮะ เพราะผมลงจากที่ไหนก็ตกแต่งบ้านที่ไหนนิดนึง เย้ พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวเอาข้าวก่อน ข้าว ข้าว เดี๋ยวนักศึกษา คุณเปิ้ลด้วยครับคุณเปิ้ลเยอะ เราต้องเต็มพื้นที่ ต้องหาพื้นที่ เอาพื้นที่ตรงไหนดี คิดหนักเลย ตรงนู้นดีกว่ามั้งตรงนู้น แต่ เก็บนี่ก็แล้วกันเก็บตรงนั้นหน่อย เก็บตรงนั้น เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ตื้อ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  เย่ Let it go เอาเอา เอาเอา นี่แหละตรงนี้แหละ เอาเอา นี่ หนึ่งเอา เอาเอา เอาเอา ต้องเก็บอุปกรณ์ ไม่งั้นไม่ไหว เอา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  เย่ แหมความคิดเขามันเจิดหน่อยอย่างเงี้ย มันปิ๊งขึ้นมาในหัวเลยเนี่ย เอาเอา โอ้โอ้ frame rate ตก เฮ้เฮ้เฮ้เย่ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เพลงไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ คลิกเข้าไปเลย โอ้เยอะมืด หนึ่งสอง ต้องอยู่ตรงสูงฮะ เดี๋ยวพวกสัตว์มันจะกระโดดเข้าไปปิ๊บ ไม่ต้องตีออกไปนอนก่อน ขี้เกียจเจอซอมบี้ เย่เย่เย่ สวัสดีจะตายเอาเอา จะเอาไหมล่ะ เย่โอ้ โอ้ อ้าวสกิน ทำรั้วเพิ่มคิดว่าจะควรจะไม่พอ ปิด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  ลาอูลาลา เย่ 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 ไม่ โอ้ พอแล้วมั้งนะ เฮ้ยหลบ เฮ้ย เย่ เออ ของฉันแม่งเลย มันตรงไหมเนี่ย โอ้ยที่ผ่านไม่ตรง อูลาลาอ่าอ่าอูลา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 อูลาลาลาอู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  นี่ ไอชิบหายมึง ยกไปยกไป เย่ ไฟเทคด้วยค่ะไฟเทคไฟเทคต้องการไฟเทค ตกแต่งไงดี เออ เออ จุ๊บ ไม่ผ่านใช่ไหมนี่ อ้าว โอ้ผีสวย จุ๊บ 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 จุ๊บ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  สวยงาม โอ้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  ตกแต่งนิดหน่อย นี่หนึ่งดอก อ้าว หนึ่งดอก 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 โอเคครับ เย่มัน สวยงาม โอ้แกะเยอะด้วยเนี่ย เนี่ย ตรงเหมาะกับการทำฟาร์ม เดี๋ยวขอตัวไปเอา อะไรวะ อ๋อ โอ้ โห 1 2 3 4 3 4 3 4โอเค นี่ต้องทำอีกอันหนึ่ง เยี่ยม จากนั้นก็ไป ล่อแกะมากเลย ไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอ้ละละ เย่ เออ แปะแปะเปิดเปิด เฮ้ยใครสนใจมั่ง เฮ้ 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 come on เฮ้ come on come on come on พี่ come on come on เย่เยอะเยอะเยอะ มามามา ใครอยากกินมา มาเลย คำคำ คำ คำ แหมพอได้พอสมควร คือเดินเข้ามาเดินเข้ามา ขึ้นมาขึ้นมาไอ้หนู ขึ้นมาเยี่ยม เดี๋ยวจัดหน้าเดี๋ยวจัดหน้าเดี๋ยวเอาแดกมา โอ้ โอ้โห เหยื่อเหยื่อ เขาเมียผี อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเอ้ยหลบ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  เชิญ เชิญมานี่ เข้ามาเข้ามา เข้ามา ซื้อตัวซื้อตัว ซื้อตัวซื้อตัว เฮ้ย เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาสิเพื่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงฉลาดเลย เฮ้ยไปไปเปิดก่อน อะไรไม่มีแล้ว เฮ้ยตรงนี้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  หมด อดแดกแล้ว เฮ้ย มึงอะ มานี่ เชิญ เลิบเลิบ เลิบ เอ้ยเอ้ย หมด มึงกล้าออกเหรอ ตาย มึงออกมึงก็ตายมึงออกมึงก็ตาย หมดแล้ว ฟาร์มสัตว์อ้าว บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ ต้องการโรสอะดอกโรสอะสีแดงอะ เฮ้ ฮิวฮิว เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เฮ้ย ฮ่า เย่ เรียบร้อย เปลี่ยนสีแกะกันเลย ต้องไปรูปไปไหนเนี่ย ไม่ต้อง เก็บเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ต้นไม้ก็โตแล้ว กระโดดละจ้ะนี่นี่ นี่ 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 นี่ฮ่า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  นี่สวยงาม แฟนตาซี นี่ แฟนตาซีเฮ้ยโดดข้ามไปวะเฮ้ยเราโดดข้าม ห้อง ใครอยากกินข้าวมั่ง นี่ เอาไปแดกตัวเหลืองด้วย เกิดเป็นตัวเชื้อผู้เชื้อเมีย เย้ มีลูกแม่ ใครอยากกินอีก ใครอยากกินอีกนี่นี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก เอาไปดำดำ เหลืองกับเหลือง ไม่กินจ้ะ เอาไป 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 เอ้ยมันเลี้ยงลูกหมดเลย เอาแล้วกูอ่ะ เฮ้ย เอาไป นี่ เรียบร้อย แค่นี้ก็มีแกะสีสวยสันงดงาม บ๊ายบายครับ เย้โอ้โหคุมทรัพย์ของโรสโรส โรสเฉยๆ กุหลาบกุหลาบกุหลาบ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ ต้องวรปิดจิตถึงจะแจ่มใส อะไรน่ะสีเขียว เฮ้ยทะเลทราย ได้ข่าวว่ามันจะมีปราสาทนี่ เฮ้ยมันจะคุมทรัพย์ เฮ้ย
I can be your best friend. I can be your least friend.